สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะในเกม พืชปะทะซอมบี้ จะบอกว่ามันโคตร เป็นเกมฆ่าเวลาเกมหนึ่งของพี่ปอนะ หลังจากว่าเอ้ยไม่เครียดก็เล่นแบบเบาๆนะ เกมนี้จะบอกว่า ด่านเยอะมาก แล้วก็ เราจะไม่รู้นะว่า ถ้าเล่นใหม่ๆจะไม่รู้ว่าตัวนี้มันทำอะไรเนี่ย พืชกินซอมบี้แล้วกัน มันจะกินซอมบี้ตอนแรกไม่รู้ว่ามันกินซอมบี้ สนุกมาก นี่ตอนนี้พี่ปอก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยนะ ดูดิ เงินจาก 30,000 เหลือ 3,000 เฮ้ย คือมันเยอะมากอ่ะ อันนี้ซอมบี้แบบว่าเยอะมากอ่ะ ด่านนี้คือลุ้นมากเลยว่าจะตายหรือเปล่า จะผ่านหรือเปล่า ลุ้นโคตรอ่ะ เล่นไปประมาณ2รอบนะ เนี่ย รอบที่2คือแบบว่า เฮ้ย ผ่านสักทีเถอะพ่อคุณ เฮ้ย สนุกสนุก มา พวกแกต้องเจอฉัน ที่มันจะไม่ดีเพราะว่าพี่ปอจะชอบกดผิด มันจะดูดด้วยนะ นอกจากมันกินแล้วมันจะดูดด้วยนะ ดูสนุกมากเลยเกมเนี้ยบอกว่าเลย มัน อยู่ในช่วงติดอยู่นะ บุ่มบั่มดุมดัมโอ้โห ดูกองทัพซอมบี้สิแม่เจ้า มาทำไมกันเยอะแยะนี่ ฉันไม่ได้ติด ฉันไม่ได้ติดหนี้พวกนายนะ อันนี้คือแบบว่า อันนี้อะไรพ่อค้าเงินกู้ ฉันไม่ได้ติดหนี้พวกนายนะ พวกนายจะมาทวงอะไรกันขนาดนี้ ดูบ้านฉันสิ บ้านฉัน นายอย่าเลย นี่ ฉันก็ไม่เบาเหมือนกันนะ ฉันเป็นลูกหนี้ ฉันไม่เบาเหมือนกันนี่ โอ้โห ฉันช็อตเลยอะอันนี้เนี่ย ไฟฟ้าช็อตก็ทำยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ฉันจะต้องกินพวกนายให้หมด ฉันต้องกินพวกนายให้หมด แล้วซอมบี้ทั้งหลาย เข้ามาเลย ฉันเตรียมแผนไว้แล้ว มา มับมุบมับ ระหว่างที่มันเคี้ยวอยู่นะ มันจะกินตัวอื่นไม่ได้เลย เราต้องหาแผนตลอดเวลา เกมนี้เหมือนคล้ายๆเกมวางแผนนะ เฮ้ย เอ้ย ดี มันอิ่มไปแล้วตัวหนึ่ง โอเค ยังอยู่ได้ และซอมบี้นี่คือมาแบบเรื่อยๆเลยอะ เยอะมากอะ เฮ้ย นี่เราต้องเก็บใบไม้ก่อน มันก็คือเหมือนคล้ายๆอันติ พิเศษนั่นเอง เราต้องรอใช้ในแบบว่าฉุกเฉินนิดนึงนะ เฮ้ย ยังไม่หมดครับ มันเยอะมาก เนี่ยเห็นป่ะ พี่ปอยังไม่ถึงครึ่งทางเลยอะยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เยอะมาก ไปโหลดมาเล่นนะ สนุกเวอร์ คือแบบว่าวันหนึ่งเราจะดูดิว่าเราจะได้เท่าไหร่ บางวันก็ไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือแบบว่ามีอารมณ์แบบหัวร้อนเหมือนกันนะ ไม่ผ่านสักทีเลย บางด่านมันยากมากอะ บางด่านมันยากมาก กินมันเข้าไป โอ้โห ช็อต ไม่ได้ช่วยอะไรเลยตัวเดียว การช็อตของพี่ปอไม่มีประโยชน์อะไรกับพี่ทั้งนั้น ไอตัวเนี้ยเพิ่งรู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเนี่ย ไอด้านซ้ายเห็นไหม ปอก็ลุ้นอยู่ตั้งนานว่ามันเอาไว้ทำอะไรโง่ตั้งนานอ๋อมันก็มีประโยชน์เหมือนกันตอนแรกคิดว่าไม่มีประโยชน์ แค่ไปเลย นี่ไงนี่แน่ ขึ้นไปขึ้นไปกัดแม่งเลยกัดแม่งหัวขาดไปเลย กัดไปเลยสู้สู้อ้าวนี่พี่ปอลืมใช้ใบไม้นะเนี่ยอันติสุดพลังลืมใช้ เล่นแบบว่าเพลินๆโอ้ยลืม ใช้ยังกดผิดกดถูกก็เนี่ย โอ้ยนี่ปากอ้าปากกว้างๆโดนกินซะเลยมั้ง สู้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  สนุกอะ เพลินๆเจริญใจโอ้โหดูดิมาอย่างไม่หยุดยั้งนี่ไม่อยากใช้สายฟ้าแล้วนะเพราะอะไรเปลืองมากเลยอะต้อง800 800 800แล้วพี่ก็กดไม่ค่อยถูกด้วยไง โดนรับประทานไปหนึ่งตัวโอ้ย สู้สู้ สู้มากใครเล่นอยู่บอกด้วยถึงด่านไหนแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อตัวอื่นเพิ่มเลยอ้ายเราดูดมันนี่ มันพยาเค มันพยาค่ะดูดมันเลยดูดไหมดูดไม่ได้ดูดไม่ได้วันนี้ต้องเสียรถ ได้ไหม กองทัพเจ้าหนี้มันตามมาทวงหนี้เราถึงบ้านเลยน่ากลัวมากอ่ะไอ้ไฟเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยไอ้คบเพลิงเนี่ยมันจะเผาเรา มันเผาซอมบี้เราโอ๊ยไม่นั่นไงไม่ทำยังไงดีทำยังไงดีไม่หมดแล้ว ขอให้ผ่านเถอะอีกนิดเดียวก็จะผ่านแล้วนะ อีกนิดเดียวก็จะผ่านแล้วลุ้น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  สนุกอ่ะอยากให้ทุกคนเล่น โอ้ยจะผ่านไหมเนี่ยดูดิ อะไรเยอะรู้ป่ะ ดูดิคบเพลิงทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยทำไงดีชีวิต เฮ้ยรถหายไปหมดแล้ว รถหายไปหมดแล้วแม่เจ้ารถหายไปหมดแล้วรถหายไปหมดแล้ว โอ้โหกินมันเลย รถหายไปหมดแล้วรถหาย เฮ้ผ่านแน่อันนี้เดี๋ยวกดอันติสิกดไหม ไอ้ชีโอ้โห สุดยอดเลยมันเอาไว้ทิ่มแทง <laughs> เพิ่งรู้ ว่ามันเอาไว้ทิ่มแทงโง่นักพี่ปอโง่นักโอเคสนุกมากโหลดมาเล่นเลยสนุกสนุกไว้เจอกันใหม่ทุกเช้านะคะสำหรับเกมนี้ไปแล้ว